สวัสดีนะครับ อันนี้เป็นคลิปวิชาปรัชญาการเมืองนะครับ แปดหนึ่งสามหนึ่งศูนย์ นะครับ เราอยู่ในหน่วยที่ สิบเอ็ด นะครับ เรื่องประโยชน์นิยม แล้วเราอยู่ในตอนที่ สิบเอ็ดจุดสอง นะครับ เรื่อง อ่า ประโยชน์นิยมคลาสสิกนะครับ ตามแนวความคิดของจอห์น สจ๊วต มิลล์นะครับ เราก็จะมาเข้าสู่เรื่องที่ สิบเอ็ดจุดสองจุดหนึ่ง นะครับ เรื่องที่ สิบเอ็ดจุดสองจุดหนึ่ง เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของหลักมหสุขนะครับ ความสุขสองระดับนะครับ กับความสำคัญของการพัฒนาตนเองนะครับ ซึ่งเป็นแนวคิดของจอห์น สจ๊วต มิลล์นะครับ เรามาดู main idea ของเรื่องนี้นะครับ แนวความคิดประโยชน์นิยมเนี่ยแบบที่จอห์น สจ๊วต มิลล์เนี่ยเสนอนะครับ ก็คือที่หนึ่งก็คือจอห์น สจ๊วต มิลล์เนี่ยเชื่อในหลักประโยชน์สุขแล้วก็หลักมหสุขนะครับ แล้วก็ที่สองก็คือความสุขเนี่ยสามารถแบ่งได้เป็นสองระดับก็คือเป็นสองเลเวลนะครับ ก็คืออันที่หนึ่งก็คือเป็นความสุขระดับสูงนะครับ แล้วก็อันที่สองเป็นความสุขระดับต่ำนะครับ ความสุขระดับสูงเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้มนุษย์เนี่ยได้ใช้ศักยภาพ และก็ขีดความสามารถที่ประณีตมากขึ้นนะครับ เช่น ความสุขจากการใช้สติปัญญา การขัดเกลาทางอารมณ์ความรู้สึกจินตนาการ สิ่งที่ยกระดับความรู้สึกด้านจริยธรรมนะครับ กับเลเวลที่สองนะก็คือความสุขระดับต่ำนะครับ เกี่ยวข้องกับการตอบสนองความพื้นฐาน สนองพื้นฐานนะครับ ด้านร่างกายนะครับ ซึ่งความสุขระดับต่ำเนี่ยมนุษย์มีไม่ต่างจากสัตว์อื่นนะครับ เกณฑ์ในการตัดสินประเภทของความสุขนะครับ ต้องพิจารณาความพอใจจากบุคคลที่ประสบความสุขมาทุกชนิดแล้วว่าอันที่หนึ่งก็คือจะเลือกที่จะมีความสุขชนิดใดมากกว่านะครับ อันที่สองก็คือความสุขที่คนผู้นี้เลือกเนี่ยที่จะมีมากกว่า ถือว่าเป็นความสุขที่สูงกว่าความสุขอีกแบบหนึ่งซึ่งไม่ได้เลือกนะครับ ผลก็คือจะสามารถจัดอันดับก็คือ ranking ของความสุขทุกรูปแบบที่มนุษย์อาจมีได้เข้าเป็นชุดใหญ่เพียงชุดเดียวนะครับ เมื่อมนุษย์เนี่ยได้รับการพัฒนาศักยภาพแล้วก็ขีดความสามารถจนกระทั่งสามารถหาความสุขชนิดที่ประณีตขึ้นได้แล้วเนี่ยพวกเขาก็จะจัดอันดับความชุดของความสุขนี้เนี่ยไว้เหมือนกันหรือใกล้เคียงกันครับ ทีนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหานะครับ จอห์น สจ๊วต มิลล์เนี่ยเสนอความเข้าใจใหม่ว่าความเข้าใจใหม่ของหลักประโยชน์สุข แล้วก็จิตวิทยาทางศีลธรรมของมนุษย์นะครับ โดยเขียนไว้ในงานเขียนชื่อ Utilitarianism นะครับก็คืออันที่หนึ่งก็คือหลักการของเจเรมี่เบนธัมเนี่ยกล่าวว่าหลักประโยชน์สุขเนี่ยเป็นหลักการข้อแรกของศีลธรรมนะครับ หลักประโยชน์สุขเนี่ยเป็นมาตรฐานในการตัดสินว่าการกระทำใดถูกหรือการกระทำใดผิด แล้วก็หลักประโยชน์สุขเนี่ยเป็นเป้าหมายสูงสุดของการใช้ชีวิตนะครับ ประโยชน์สุขในที่นี้หมายถึงความสุขสำราญ ความรื่นรมย์ แล้วก็การปราศจากจากความทุกข์ความทรมานนะครับ อันที่สองก็คือเดิมเนี่ยทฤษฎีประโยชน์นิยมเนี่ยสอนให้มนุษย์เชื่อว่าชีวิตไม่มีจุดมุ่งหมายอื่นนอกจากการแสวงหาความสุขนะครับ แต่ว่าความจริงเนี่ยโลกนี้มันมีสิ่งอื่นที่ดีงามกว่าความสุข เช่นคุณธรรมนะครับ เป็นสิ่งที่มนุษย์เนี่ยควรยึดถือเป็นเป้าหมายของชีวิตนะครับ การใช้ชีวิตโดยมีความสุขเป็นเป้าหมายเนี่ยไม่ต่างจากหมูก็คือไม่ต่างจากสุกรนะครับทำให้ทฤษฎีประโยชน์นิยมเนี่ยเป็นศีลธรรมที่เหมาะสมกับสัตว์อย่างเช่นเป็นหมูนะครับ ทีนี้ข้อโต้แย้งของจอห์น สจ๊วต มิลเนี่ยเขาก็เขียนไว้อย่างนี้นะครับว่าคนที่วิจารณ์ ทฤษฎีประโยชน์นิยมว่าเป็นศีลธรรมที่เหมาะสมกับสัตว์อย่างหมูเนี่ยก็คือถือว่าเป็นการดูถูกมนุษย์นะครับทำให้เข้าใจว่ามนุษย์เนี่ยมีความสามารถในการแสวงหาความสุขได้เท่ากับหมู แต่ความสุขแบบหมูเนี่ยก็คือความสุขแบบสุกรเนี่ยไม่มีทางตอบสนองความเข้าใจความสุขของมนุษย์ได้ เนื่องจากมนุษย์เนี่ยมีความสามารถและก็สามารถเสพความสุขที่เหนือกว่าแรงขับและความต้องการแบบสัตว์ได้มากมายหลายเท่านะครับ จอห์น สจ๊วต มิลเนี่ยกล่าวถึงลักษณะความสุขของมนุษย์นะครับก็มีอยู่สี่แบบนะครับอันที่หนึ่งก็คือเป็นความสุขที่เกิดจากการใช้สติปัญญาอันที่สองก็คือเป็นความสุขจากการได้ขัดเกลาอารมณ์ของตนเนี่ยให้ละเมียดละไม อันที่สามก็คือเป็นความสุขของการที่ได้ฝึกฝนและใช้จินตนาการเช่นการอ่านบทกวีฟังดนตรีนะครับ อันที่สี่ก็คือความสุขจากการได้บ่มเพาะจิตสำนึกด้านศีลธรรมของตนเนี่ยให้ละเอียดและประณีตนะครับ ทำให้เห็นได้ว่ามนุษย์เนี่ยมีขีดความสามารถสูงส่งแล้วก็มนุษย์เนี่ยได้สัมผัสความสุขอันละเมียดละไมทำให้เห็นว่ามนุษย์เนี่ยไม่มีวันพอใจกับความสุขแบบเดียวกับสุกรนะครับ ทีนี้เรามาดูประเด็นต่อไปก็คือความสุขมีสองระดับนะครับตามแนวคิดของจอห์น สจ๊วต มิลนะครับก็คือความสุขระดับสูงกับความสุขระดับต่ำนะครับเรามาดูรายละเอียดครับ ความสุขระดับสูงเนี่ยเป็นความสุขที่คนที่เคยประสบมาแล้วทั้งความสุขระดับสูงและความสุขระดับต่ำเนี่ยเป็นความสุขที่พอใจมากกว่านะครับโดยที่ไม่ได้เกิดจากความรู้สึกว่าตนมีพันธะทางศีลธรรมที่จะต้องเลือกความสุขระดับสูงมาก่อนนะครับ คนที่เคยมีประสบการณ์กับความสุขสองชนิดมาแล้วเนี่ยก็คือเป็นผู้เก่งกาจในการตัดสินความสุขเรียกว่า a competent judge นะครับส่วนใหญ่เนี่ยคนจะพึงพอใจการใช้ขีดความสามารถระดับสูงในการแสวงหาความสุขมากกว่าความสุขจากความเพลิดเพลินของร่างกายนะครับ ความสุขระดับต่ำคืออะไรความสุขระดับต่ำเนี่ยก็คือความสุขที่เกิดจากความเพลิดเพลินของร่างกายนะครับ ทีนี้จอห์น สจ๊วต มิลก็นิยามหลักมหาสุขขึ้นมาใหม่นะครับหลักมหาสุขก็คือเป็นจุดหมายสูงสุดนะครับที่ ทำให้สิ่งที่พึงปรารถนาทั้งหมดเนี่ยมีความสัมพันธ์กับการดำรงอยู่เพื่ออะไรก็คือที่ปลอดจากความทุกข์ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วก็ที่ทิพไปด้วยความหฤหรรษ์มากที่สุดที่จะเป็นไปได้นะครับในเชิงคุณภาพและปริมาณนะครับ ทฤษฎีประโยชน์นิยมเนี่ยเป็นการส่งเสริมให้คนแสวงหาความสุขชนิดที่มนุษย์เนี่ยควรคู่ควรนะครับ ข้อวิพากษ์นะครับทฤษฎีประโยชน์นิยมเนี่ยเป็นความเพ้อฝันเนื่องจากอะไรหนึ่งก็คือส่งเสริมให้คนเนี่ยแสวงหาสิ่งที่ไม่อาจบรรลุได้ข้อที่สองก็คือนักคิดนักคิดฝ่ายคริสตศาสนาเนี่ยเห็นว่ามนุษย์ควรมีชีวิตเพื่อความดีไม่ใช่เพื่อความสุขนอกกายนะครับ จอห์น สจ๊วต มิลตอบข้อโต้แย้งนี้ว่าอันที่หนึ่งเนี่ยก็คือแม้จะไม่สามารถบรรลุความสุขได้แต่ในทางตรงข้ามเนี่ยการป้องกันและก็การบรรเทาความทุกข์เป็นสิ่งที่มนุษย์ทำได้เพื่อตนเองและคนรอบข้างดังนั้นเนี่ยการแสวงหาความสุขก็จะไม่สูญเปล่าครับ ความเข้าใจที่ไม่อาจบรรลุได้ก็คือความสุขเนี่ยเท่ากับการดำรงอยู่ที่เต็มไปด้วยความหฤหรรษ์สูงสุดอย่างไม่หยุดหย่อนนะครับ ความเข้าใจที่อาจบรรลุผลได้นะครับก็คือช่วงเวลาที่เป็นความสุขเนี่ยอาจจะต้องเผชิญกับความทุกข์อยู่บ้างซึ่งเกิดไม่บ่อยแล้วก็อยู่ไม่นานแล้วก็จะสลับมาด้วยความสำราญซึ่งมาบ่อยกว่าแล้วก็มีหลายรูปแบบครับ ซึ่งเป็นการดำรงอยู่นะครับโดยมนุษย์เนี่ยกำหนดศักยภาพมากกว่าการรอโชคชะตานำทางนะครับ แล้วก็ตระหนักว่ามนุษย์เนี่ยไม่อาจคาดหวังจากชีวิตได้มากกว่าที่จะมีชีวิตมอบให้ได้นะครับ การแบ่งความสุขเนี่ยเป็นสองเลเวลนะครับทำให้คำอธิบายของจอห์น สจ๊วต มิลเนี่ยครอบคลุมกว่าคำอธิบายของเจอร์มี่เบนทัมนะครับซึ่งเป็นคำอธิบายที่เป็นแรงจูงใจให้คนปฏิบัติตามหลักประโยชน์สุขและหลักมหสุขนะครับโดยแรงจูงใจเนี่ยได้มาจากพลังภายนอกและพลังภายในนะครับเราจะมาดูรายละเอียดของสองเรื่องนี้นะครับ พลังภายนอกเนี่ยก็คืออันที่หนึ่งก็คือเป็นความหวังที่จะได้รางวัลแล้วก็ความหวาดกลัวที่จะถูกลงโทษนะครับอันที่สองก็คือเป็นความเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์อันที่สามก็คือเป็นความยำเกรงต่อพระเจ้านะครับ พลังภายในเนี่ยเป็นแรงหนุนที่มีพลังสูงสุดนะครับในการทำให้คนเนี่ยยอมรับแนวคิดประโยชน์นิยมพลังภายในมีอะไรบ้างก็คืออันที่หนึ่งเป็นเรื่องมโนธรรม อันที่สองก็คือเป็นเรื่องความรู้สึกรับผิดความรู้สึกผิดชอบต่อหน้าที่อันที่สามก็คือเป็นความทุกข์ในที่ตามมาจากการฝ่าฝืนไม่กระทำตามหน้าที่นะครับ มโนธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่คู่กับมนุษย์แล้วก็ไม่มีวันจะสูญสลายไม่ว่ามนุษย์เนี่ยจะมีสติปัญญาสูงขึ้นเพียงใดนะครับ ความรู้สึกของมนุษย์เนี่ยที่มีอยู่ในธรรมชาตินะครับมีบ่อกเกิดมาจากความรู้สึกของสังคมทางสังคมเรียกว่า social feeling นะครับก็คืออันที่หนึ่งก็คือเป็นความปรารถนาที่จะอยู่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับเพื่อนมนุษย์อันที่สองก็คือเป็นความปรารถนาในการแสวงหาสิ่งที่สอดคล้องกับเพื่อนมนุษย์คนอื่นซึ่งไม่ขัดขวางหรือทำอันตรายต่อผลประโยชน์ของคนเหล่านั้นนะครับ ยิ่งอารยธรรมของมนุษย์เนี่ยก้าวหน้าขึ้นเท่าใดนะครับความรู้สึกทางสังคมเนี่ยก็จะยิ่งเข้มแข็งมากขึ้นเท่านั้นนะครับในที่สุดเนี่ยมนุษย์ก็จะอยากใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่น นะครับในสังคมและโลกอย่างเท่าเทียมกันนะครับ ความเท่าเทียมเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ผลประโยชน์ของทุกคนเนี่ยจะต้องได้รับการเอาใจใส่อย่างเท่าเทียมกันนะครับ จอห์น สจ๊วต มิลกล่าวว่าเมื่อเวลาผ่านไปข้อที่หนึ่งสังคมมีแนวโน้มที่จะก้าวไปสู่สภาวะที่มนุษย์ไม่อาจใช้ชีวิตร่วมกันอย่างถาวรนะครับบนเงื่อนไขอื่นที่ไม่ใช่ความเท่าเทียมกันอีกต่อไปข้อที่สองมนุษย์เนี่ยไม่อาจใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นในลักษณะที่ไม่ใส่ใจผลประโยชน์ของคนเหล่านั้นข้อที่สามความรู้สึกตามธรรมชาติที่คนต้องการเป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถอบรมบ่มเพาะให้เกิดขึ้นด้วยพลังของศาสนาสถาบันต่างๆและก็ความคิดเห็นของสังคมแต่ต้องกระทำโดยไม่แทรกแซงเสรีภาพของมนุษย์แต่ละคนโดยปราศจากเหตุผลอันสมควรนะครับ จอห์น สจ๊วต มิลเนี่ยเห็นด้วยกับแนวคิดของอดัม สมิธและก็เจอร์มี่ เบนทัมนะครับในหลายเรื่องต่อไปนี้นะครับประเด็นที่หนึ่งก็คือเรื่องการมีผลประโยชน์ตรงกันระหว่างคนส่วนใหญ่ในสังคม ผลประโยชน์ที่สามารถทำให้เหมือนกับคนส่วนใหญ่ได้นะครับก็คือเมื่อคนส่วนใหญ่ของสังคมเนี่ยได้พัฒนาถึงจุดที่ ที่สามารถเนี่ยเป็นผู้เก่งกาจในการตัดสินความสุขนะครับในการแยกแยะแล้วก็เลือกว่าประโยชน์สุขชนิดใดเนี่ยเป็นความสุขระดับที่สูงกว่าหรือมีค่ามากกว่า ประเด็นที่สองก็คือสามารถจินตนาการถึงผู้สังเกตการที่ ถึงผู้สังเกตการผู้ไม่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องนะครับ ข้อที่ประเด็นที่สามก็คือสามารถมีจิตเมตตาต่อประโยชน์สุขของทุกคนนะครับที่มาจัดสรรประโยชน์สุขให้แก่คนเหล่านี้ได้โดยไม่โดยไม่เลือกที่รักมักที่ชังได้นะครับ เงื่อนไขที่ทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยมองเห็นคุณค่าที่แท้จริงของแนวคิดประโยชน์นิยมนะครับ มีคำอธิบายว่าหลักประโยชน์สุขแล้วก็หลักมหสุขเนี่ยมีความสัมพันธ์กับเรื่องความยุติธรรมทางการเมืองและก็สิทธิด้านอื่นๆของพลเมืองเนี่ยอย่างไรนะครับ หลักประโยชน์สุขเนี่ยไม่ได้ขัดแย้งอะไรกับหลักความยุติธรรมนะครับ เนื่องจากความยุติธรรมเนี่ยเป็นรูปแบบสำคัญที่สุดของประโยชน์สุขของคนทั้งหลายที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคมนะครับ รูปแบบของความเข้าใจของคนทั่วไปที่เกี่ยวกับการกระทำ หรือสถาบันที่ยุติธรรมไม่ยุติธรรมเนี่ยมีหกแบบนะครับ สิ่งที่ไม่ยุติธรรมนะครับก็จะแยกอธิบายเป็นหกแบบนะครับ ก็คืออันที่หนึ่งก็คือเป็นการริดรอนเสรีภาพทรัพย์สินและก็สิ่งใดก็ตาม ที่เป็นสิทธิของกฎหมายของบุคคล หากกฎหมายนั้นมีความยุติธรรมก็คือเป็นสิ่งที่ไม่ยุติธรรมนะครับ อันที่สองก็คือกรณีที่กฎหมายขาดความยุติธรรมเนี่ยจนทำให้คนบางคนเนี่ยมีสิทธิตามกฎหมายทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยไม่สมควรมี หรือคนบางคนเนี่ยถูกริดรอนไม่ให้มีสิทธิตามกฎหมายทั้งๆที่สมควรควรมีนะครับ การพรากหรือการริดรอนสิทธิทางศีลธรรมของบุคคลเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ยุติธรรมนะครับ ข้อที่สามการที่คนได้รับในสิ่งที่ไม่สมควรได้รับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งดีหรือสิ่งเลวนะครับ ไม่ได้รับในสิ่งที่สมควรได้รับก็คือเป็นสิ่งที่ไม่ยุติธรรมนะครับ ข้อที่สี่นะครับก็คือการหักล้างหรือละเมิดข้อตกลงที่กระทำไว้กับผู้อื่น หรือการทำลายความคาดหวังอันชอบธรรมผู้อื่นเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ยุติธรรม ข้อที่ห้านะครับกรณีที่เกี่ยวกับการจัดสรรสิทธิประโยชน์และภาระหน้าที่ต่างๆหรือการไม่เป็นกลางเนี่ยโดยยอมให้สิ่งที่ไม่ควรมีผลต่อเรื่องที่พิจารณาเข้ามาเป็นอิทธิพลต่อการตัดสินใจให้คุณหรือให้โทษแก่อีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ยุติธรรมนะครับในทางกลับกันการวางตัวเป็นกลางต่อทุกฝ่ายโดยให้ความสำคัญแต่เฉพาะข้อพิจารณาที่เกี่ยวข้องที่ไม่ขึ้นกับตัวบุคคลเท่านั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ยุติธรรมครับ ข้อที่หกก็คือการปฏิบัติต่อทุกคนอย่างไม่เสมอภาคอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ยุติธรรมนะครับการปฏิบัติต่อคนทุกคนอย่างเสมอภาคเช่นการปกป้องสิทธิของคนทุกคนอย่างเท่าเทียมกันอันนี้เป็นสิ่งที่ยุติธรรมครับ สิ่งที่คนทำความเข้าใจเกี่ยวกับความยุติธรรมนะครับก็คือจะเกี่ยวข้องกับเงื่อนไขและก็ข้อห้ามทางกฎหมายเราเรียกว่า legal constraints นะครับนะเช่นการกระทำที่ฝ่าฝืนกฎหมายเนี่ยควรได้รับการลงโทษนะครับทำให้สามารถแยกการกระทำที่ยุติธรรมเนี่ยออกจากการกระทำ อ่า ออกจากการกระทำที่ทำเพื่อให้สมประโยชน์บางประการของตัวผู้กระทำก็คือ expedient นะครับ องค์ประกอบความเข้าใจเรื่องความยุติธรรมก็คือความต้องการในการลงโทษผู้กระทำผิดเนื่องจากอันที่หนึ่งก็คือเป็นแรงกระตุ้นในการป้องกันตัวอันที่สองก็คือการปกป้องผลประโยชน์ของตนเองแล้วก็ชุมชน อันที่สามก็คือเป็นความรู้สึกเห็นอกเห็นใจต่อผู้ที่ถูกละเมิดครับ สิ่งที่ถูกละเมิดเนี่ยก็คือสิทธิส่วนตัวเรียกว่า personal rights นะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยสามารถเรียกร้องจากบุคคลอื่นในสังคมเนี่ยให้ช่วยคุ้มครองได้ เราไม่อาจเรียกร้องบุคคลอื่นเนี่ยที่ต้องเมตตาต่อเราในฐานะ สิทธิชนิดหนึ่ง ที่เรามีอยู่นะครับ ลักษณะของความยุติธรรมนะครับ อันที่หนึ่งก็คือความรู้สึกอันแรงกล้าที่ต้องการลงโทษผู้กระทำผิด อันที่สองก็คือกฎของการกระทำที่ระบุว่าการกระทำใดเนี่ยเป็นการละเมิดสิทธิของตนหรือผู้อื่น กฎนี้เนี่ยเป็นเป็นการปกป้องผลประโยชน์ที่ผลประโยชน์ของทุกคนนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นพลังหนุนหลัง แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เห็นว่าความยุติธรรมเนี่ยมีลักษณะเร่งด่วนก็คือ urgency นะครับ ซึ่งลักษณะข้างต้นเนี่ยจะไม่พบในคุณธรรมข้ออื่นนะครับ เช่นความเมตตา แล้วก็ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ครับ ทีนี้เรามาดูประเด็นต่อไปนะครับ ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างความยุติธรรมและก็ประโยชน์สุขนะครับคำถามนะครับ ข้อที่หนึ่งความยุติธรรมเนี่ยเป็นมาตรฐานต่างหากที่ไม่ขึ้นกับประโยชน์สุขใช่หรือไม่ ข้อที่สองความยุติธรรมเนี่ยเป็นมาตรฐานที่ไม่ขึ้นกับประโยชน์สุข เหตุใดความเห็นเรื่องสิ่งใดยุติธรรมไม่ยุติธรรมจึงมีความเห็นแตกต่างกันมาก ข้อที่สามก็คือเหตุใดจึงต้องอ้างแนวคิดเรื่องประโยชน์สุขเพื่อใช้ตัดสินระหว่างความเห็นที่แตกต่างกันเกี่ยวกับความยุติธรรมนะครับ ความยุติธรรมเนี่ยเป็นกฎทางศีลธรรมที่จำเป็นต้องมีนะครับ ก็คือเพื่อความอยู่ดีมีสุขของมนุษย์นะครับ แล้วก็เพื่อการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขและสมานฉันท์นะครับ ความยุติธรรมเนี่ยเป็นกฎที่ห้ามมนุษย์เนี่ยทำร้ายหรือทำละเมิดต่อกันนะครับ เป็นความรู้สึกถึงความเร่งด่วน ความรู้สึกถึงความเร่งด่วนเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อพบเห็นความยุติธรรมนั้นถูกละเมิดนะครับ แล้วก็มนุษย์ภายใต้กฎเนี่ยก็จะมีความรู้สึกทางสังคมเนี่ยสอดคล้องไปกับกฎด้วยนะครับ สรุปนะครับก็คือความยุติธรรมเนี่ยเป็นข้อกำหนดศีลธรรมที่มีสถานะ สถานะว่าข้อกำหนดศีลธรรมหรือเรื่องอื่นๆเนี่ยตามสเกล ของประโยชน์สุขนะครับ ความยุติธรรมเนี่ยเป็นข้อกำหนดที่สร้างพันธะที่สำคัญมากกว่าข้อกำหนด ศีลธรรมเรื่องอื่นๆนะครับ ความยุติธรรมเนี่ยเป็นประโยชน์สุขรูปแบบหนึ่งนะครับ หน้าที่ของบุคคลต่อสังคมบางอย่างเนี่ยอาจมีความสำคัญมากจนหักล้างเรื่องความยุติธรรมได้ เช่น คนอาจต้องโกหกหรือละเมิดทรัพย์สินของผู้อื่นเพื่อให้ได้มาซึ่งปัจจัยสำหรับความอยู่ดีกินดีของคนจำนวนมากกว่านะครับ จอห์น สจ๊วต มิลเนี่ยกล่าวว่าเราไม่ควรกล่าวว่าความยุติธรรมเนี่ยจะต้องหลีกทางให้แก่หลักทางทางศีลธรรม แต่ควรจะกล่าวว่าสิ่งนี้อาจยุติธรรมสำหรับกรณีอื่น แต่กรณีนี้เนี่ยเมื่อต้องขัดกับหลักศีลธรรมของประโยชน์สุขเนี่ยต้องถือว่าสิ่งนี้เนี่ยไม่ยุติธรรมครับ ก็เป็นอันจบนะครับเรื่องที่สิบเอ็ด จุดสองจุดหนึ่ง นะครับ เรื่องหลักมหสุขนะครับ ตามแนวคิดของจอห์น สจ๊วต มิลนะครับ ก็ค่อนข้างซับซ้อนพอสมควรนะครับ ก็ลองอ่านเอกสารการสอนเพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ